นี่นี่คือการรั่วนะคะ ซึม หนึ่งหลอด นี่ค่ะ หลอดที่สอง ครั้งแรกตอนยังไม่ใช้ก็รั่วไปแล้วนะคะเจ็ดหลอด แต่ว่าทางร้านเปลี่ยนให้ อันนี้ใช้ไปใช้มา อันนี้ออกตรงไหน ตรงนี้ หลอดที่สาม มันจะเป็นซึม มาเสียเวลามากเลย เพราะลูกค้าบอกว่าเค็ม ต้องมาเช็คหลอด นี่นะ นี่หลอดที่สี่ ทั้งหมดเจ็ดหลอดค่ะ ก็เป็นสิบสี่หลอดที่รั่ว เป็นร้านที่ไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ